มาแซ่บๆกันนะครับพี่น้องเด้ออึ่งอันท้ายฤดูกาลบ่พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายนะครับมื้อนี้ เสียเมนูมาฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเป็นเมนูต้มอึ่งนะครับพี่น้องเด้อโอ้ยอึ่งมีแต่แม่ไข่เลยนะครับเนาะ นี่พี่น้องโอ้ยไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ ครับก็มีเครื่องนะครับมีกระเทียมนะครับมีหัวหอม ต้มใส่ใบมะขามเด้อพี่น้องเด้อมีข่าตะไคร้นะครับเนาะมีใบมะกรูด เอาเดี๋ยวสิไป ต้มเลยเด้อพี่น้องเด้อเอามาแซ่บๆกันนะครับ เอานะครับพี่น้องก็ เครื่องนะครับก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีหัวหอมนะครับแล้วก็มีกระเทียมนะพี่น้องเด้อ กับบักพริกนะครับเนาะก็สิคั่วก่อนนะพี่น้องคั่วให้เครื่องหอมๆนะครับแล้วก็สิเอาไปตำ พี่น้องเอ้ย ผมใส่เกลือไปหน่อยนึงนะพี่น้องนะ นี่นะครับคั่วขึ้นก็สิหอมๆมาสินะพี่น้องเนาะ นี่ แซ่บๆเลยพี่น้องนี่หอมแล้วพี่น้อง คั่วบ่ต้องคั่วโดนนะครับคั่วพอ ถือกินหอมแล้วก็ให้น้ำมันเขาออกมาจักหน่อยนะครับน้ำมันพวก น้ำมันหอมพวกนี้ สิมีความมันอยู่ในตัวอยู่แล้วพี่น้อง เขาคั่วเพื่อสิดึงรสชาติเขาออกมาจักหน่อยเนาะครับเนาะ ดึงรสชาติโดดๆของเขาออกมา เอาแล้วก็ผมจะไปตำนะครับพี่น้องเด้อบัดนี้ หม้อเริ่มเดือดจักหน่อยเขาก็ใส่เกลือได้พี่น้องเด้อใส่เกลือลงไปเลยเอานี่ครับเครื่องที่เขาตำเรียบร้อยนะครับผมสิตำแต่ บักพริกกับ หัวหอมกับกระเทียมนะครับที่เหลือผมบ่ตำนะพี่น้องเด้อผมจะเอาหอมๆตอนกุโรกิดีแซ่บๆเลย ใส่ลงไปเลย นี่เอาละครับใส่เครื่องเสร็จ เราก็จะใส่นี่นะครับใบมะขามลงไปเลย ใบมะขาม สูตรต้มใส่ใบมะขามนะพี่น้องเด้อ เอาสมๆเลยมาเนี่ย หยอดน้ำปลาแดกลงไปหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะนี่น้ำปลาร้านัวคักนะครับสั่งซื้อใน Shopee นะพี่น้องเด้อ สั่งซื้อใน Shopee นะครับเสิร์ฟไปเลยน้ำปลาแดกนัวคัก หยอดลงไปเลย นี่หอมๆนะครับบัดนี้เอาครับขั้นตอนต่อไป ใส่อึ่งลงไปเลย ซึบ ใส่อึ่งลงไปเลย เอาแล้วก็ปิดฝานะพี่น้องวะไปพี่น้องแซ่บๆกันนะครับเหลือขั้นตอนการปรุงนะครับใส่ชูรสน้ำปลานะครับตามใจชอบเลยเด้อพี่น้องเด้อไปแซ่บๆกันพี่น้องมาเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channel นะครับพี่น้อง ครับวันนี้นะครับเอาเมนูฝากพี่น้องเป็นเมนู <laughs> ต้มอึ่งไข่พี่น้องโอ้ยไม่เลยพี่น้องฮ้อนเอาเมื่อคืนฝนตกอดสวานะพี่น้องนี่ได้เมนูต้มอึ่งไข่มาฝากพี่น้องเลย ไข่ล้วนๆพี่น้องมื้อเช้าไปไต่อยู่ตลาดมาพี่น้องโอ้ย คักขนาดเลยพี่น้องมื้อนี้ ต้มใส่มะขามอ่อนแซ่บๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เสียบครับพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องบ่ว่าอะไรยายห้างได้บ่เนี่ย กับข้าวเหนียวก็เลยพี่น้อง <laughs> เอาข้าวเหนียวขออนุญาตตังเทิงนะพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆกันนะครับพี่น้องเด้อ คำเรียกแหงมันใส่เกี๊ยวกันเลยเหรอผมก็เลย เกี๊ยวมันเจียวพริกผงพี่น้องธรรมดาเหรอ ไข่มาทุกตัวเลย หวังว่าสิบ่มียังเมานะ ขออนุญาตเอาพุ่งออกพี่น้อง มาแซ่บๆกันนะครับพี่น้องเด้ออึ่งอันท้ายฤดูกาลบ่พี่น้อง มีแต่แม่ไงเลยพี่น้อง แซ่บครับ บรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานพี่น้องยังหวานคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ผิดหวังพี่น้อง เพราะว่า เอาล่มกับมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตัวไหนก็โม ตอนนี้ต้องเบิ่งดีๆหน่อยพี่น้อง <laughs> ใครไม่เมาหลายนี่เปื่อยๆเลยมั้ย ลมมาแล้วมั้ย จมมาได้เมื่อคืน ฮ้อนแห้งพี่น้องเมื่อคืนเลย ไข่ทุกตัว กระดูกบางหม่องก็แข็งพี่น้องเอ้ย จำเจียว มันหอม หอมเครื่องเลยพี่น้อง เครื่องที่เอาไปขั่วก่อน รสชาติมันสิหอมก็ยังเขา พี่น้องเคย ขั่วหัวหอมขั่วนี่ไปตำแจ่วบ่ รสชาติจังซั่นเลยพี่น้อง ไข่ทุกตัวเลยพี่น้องเลย มันนะ อ่อนซ้อนไข่ดิไข่คักไข่เนี่ยอึ่งเลย เดี๋ยวน้องมึงตัวเนี่ย ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยตัวเนี่ย มันเนาะ ไข่กับไข่ใหญ่กว่าหมู่ เริ่มมาแล้วล่มมาเนี่ย เว้าให้ก็บ่ได้ <coughs> ลมวีวีเลยพี่น้องเสียงใบไผ่เลยพี่น้องดังสวดสาสาจังหน่อย อ่อนซ้อนไข่เลยพี่น้องเอ้ย มันยัดไข่ล้วนเลยเนาะ ถ้าไข่ก็ใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลยก็ต้มบ่เปื่อย <laughs> มันมาสั่นเด้พี่น้องเอ้ย โอ้คักขนาดเลย หัวหอม ห้อยไก่ไหม ไก่ก็หลายหลายมึงมันมากวนคนได้ปะเนี่ย ดึกของข้างหลังกัน พุ่น ไป บ่ท่านอยากต้มไก่นะ <laughs> นี่พี่น้อง คำใหญ่กว่าเนาะ ใหญ่ดีเต็มส่วนเลยนะครับเนี่ย ไก่ จะมันหลาย <laughs> พวกน่ะพี่น้องฟังเสียงที่เหรอ ไล่ดึกกันพวกน่ะ โอ้ย จะมันเสียบมันคักเลยพี่น้องเด้อต้มเอื้องนี่เด้อ กินย่ำไหนก็เสียบย่ำนั่นเนาะพี่น้อง เอานะครับก็เรียบร้อยนะครับกับเมนูต้มอึ่งนะครับต้มอึ่งต้มสมอึ่ง ใส่ใบบักขามอ่อนต้มแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง FC จ่าชาติทุ่งกุลาสุขุสุขคนนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชม จนถึงช่วงท้ายของรายการนะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องที่ส่งดาวมาให้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับ ครับก็สำหรับ ขอให้พี่น้องถึงรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ก็สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เพื่อได้เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลาได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้สวัสดีครับ